สบายด,สายดีสบายดีสบายดีมาพบกับพงหาวสองคนอีกแล้วเนาะคะ่ะพระเจ้าวรรณภาแก้วแก่นจันทร์และข้าพเจ้าชื่อสาครมณีวันเนาะเจ้าซึ่งตอนนี้พวกเหาไลฟ์สดอยู่ที่หองขายโกล้งาแค่ใส่มงคลเด้ออ่าตั้งอยู่ที่บ้านใส่มงคลเนาะเมืองศรีโคต,ตบอกนครหลวงนิ้จันทร์เนาะซึ่งตอนนี้พงหาวสองคนจะมาอ่าไลฟ์สดเบ้าเกี่ยวกับรถที่อยู่ด้านหลังของพวกเหานี่เนาะจะเป็นเป็นรถอ่ากระบะแดฮั่นเนาะเออเป็นรถบรรทุกแดฮั่นเนาะลูกค้า เป็นบรรทุกขนาดน้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะเว้ารายละเอียดให้ฟังเนาะผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราในเด้อเนาะอ่ะสบายดีส, <48 S 2> สดี่สิบแปดทานกำลังฮับโมอยู่นะตอนนี้เนาะผู้เข้ามาหลายๆเนาะพวกเราจะจะที่บายเรื่องรถให้เบิ้งเนาะออปชั่นบอกเป็นออปชั่นบอกเป็นขนาดของรถราคาต่างๆเนาะลูกค้า ซึ่งตอนนี้พวกเหาอยู่ที่ศูนย์ขายพวกเราแค่เซมอคุลเนาะอยู่ที่บ้านเซมอคุลเนาะซึ่งเป็นศูนย์รวมอ่าศูนย์ขายรถขนาดใหญ่เนาะมีทั้งมือหนึ่งมือสองเนาะมีศูนย์บริการหลักการขายเนาะลูกค้าจะมีทั้งรถใหม่รถรถเกา่ารถมือสองเนาะลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะกดไลค์กด็เซ่เพื่อไทยเพื่อไทยเนาะส่งไทยเราจะมีอัดมีกิจกรรมให้ลิ้นเนาะ เป็นว่าบอกราคาแดนเนาะเป็นว่าอย่าจังหน่อยจังหน่อยถาคนเข่ามาเบิ่งก่อนเนานะไอเนาะเอาจักอีจังหน่อยซนะเนาะเดี๋ยวให้ทางไอพึ่งผ่านแนะนำ l o n ออปชั่นลดเรื่องอ่าราคาต่างๆเอาเลยบอกสบายดีเนาะในเรื่ราคาบอกเดี๋ยวให้ทางมือกล้องเฮามาซูมเบิ่งรถใกล้ๆเนาะแล้วเขาสีอธิบาย อธิบายตัวรถเนาะตัวรถไปเลยเนาะรถรถอันนี้เนาะจะเป็นยี่ห้อของไดฮันของพวกเขาเนาะเป็นรถขนาดน้อยรถบรรทุกเนาะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมกไลแ์กแชแ์ก่อนเนาะรถตัวนี้จะเป็นรถเทล่าเอสเนาะเป็นยี่ห้อของไดฮันของพวกเขาเองมันจะบรรจุได้ยูขนาดนึ่งต้นเนาะตัวนี้ความยาวของมันเนาะมันจะประมาณซี่เมตรปลายเนาะตัวนี้ ความสูงของมันนี่ก็จะมีอยู่ประมาณอยู่หนึ่งเมตรปลายเนาะตัวนี้เมตรแปดร้อยเก้าสิบเนี่ยตัวนี้ความสูงของมันซึ่งลูกค้าท่านใดที่สามารถไปแล้วเราสามารถไปใส่เครื่องเนาะบรรจุได้เลยตัวนี้รถของเราจะแม่นบรรจุได้อยู่หนึ่งต้นเนอ้อเป็นรถแม็กตัวนี้รถย่างของเราเนาะจะเป็นครอบสิบซี่เนาะตัวนี้นะเบ่งหุบทรงเลยสวยงามตัวนี้ อย่งเาพาเบื้องล้อเบื้องอ้อมตัวคัน่ขนเนาะแล้วเขาจะอธิบายด้านหน้าให้ตติมเพราะว่าจะเป็นตัวถังบ่เขาจะออกแบบรุกทรงมาให้แบบหมเจะเลยเป็นรถขนาดน้อยตัวนี้ใสแบบเขาสัมรับน,นะไปออกตาลาดบ่เด๋ยว,ว่าเป็นธุรกิจขนาดน้อยกาะสะดวกตัวนี้จะบยายหลายนะพอดีเป็นตานหากนอนลูกคนเนาะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะตัวนี้เนาะกิจกรรม เวลาวันหยุดก็ได้เสาร์วันอาทิตย์เบาเวลาพลักผ่อนจะพาครอบครัวเบาเดี๋ยวมู่คู่พาไปนี่ไปฮั่นก็สามารถไปได้อ่าผู้ใดมีคําถามตัวใดสามารถถามเข้ามาได้เนาะแ๋ยวพวกเขาจะให้รายละเอียดเดีย๋ยวให้กล้องบรนซูหนึ่งเดีย๋ยวให้กล้องบรนซูม,มึงเนาะมึงตัวรถให้รถของเขามันจะงามขนาดไหนแล้วจะโดดเด่นเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเข้าเบื้องข้างในน้ากันเลยเนาะว่าข้างในเขาจะมีอย่างเดียข้างในของเขาจะออกแบบเนาะแบบหุกทรงกับเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะจะ้เปลี่นขนาดมันจะมีเนาะเปลี่ยนวิทยุให้ฟังเวลาเขาขับขี่เนาะเวลาสบายเขาจะสามารถเปิดฟังวิทนยะุเบาๆไปนําทางได้เลยแล้วก็เขาจะมีเนาะโหมด12โวลต์สามารถรากโทรศัพท์บอสรัสกอย่างเขาต้องได้เลยตัวนี้เขาจะรักแล้สบายไปเลยเวลาทำแบ็คเปิดกับอบต้องนั่นเนาะ ต้องโหลดท่ามอย่างได้เลยอ่าี่ก็จะเป็นด้านในเนอะลูกค้าผู้ใดสนใจอยากเบิง้งมุมใดตื่มสามารถคอมเมนต์มาได้เนอะเดี๋ยวพวกเราพาไปเบิ้งเนอะหรือว่าสนใจรุ่นใดนอกจากเทลาเอสเนาะสามารถกิมมาได้ถามมาได้แล้วเขาจะให้พนักงานทรงหาเนะลูกค้าตัวนี้เนาะ ดคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวพวกเขาจะให้พนักงานติดต่อกลับเนาะบัางคนได้เติมันคอมเมนต์มาเลยอ่ามีเพคนถามว่ามีเฮ็ดลอยมือหนึ่งโบมีเด้อร์ไอจา่ายหกสิบเปอร์เซ็นต์หรือโทรได้เบอร์ถามเนาะมีแต่ให้ไอไมคแก้วสุวรรณฝากเบอร์ไว้เลยเนาะเดี๋ยวทางเขาสิให้พนักงานติดต่อกลับเนาะมือสองเฮ็ดลอยแน่มือสองเฮ็ดลอ,อ,อยกับมีคือกันเดอ้อฝากเบอร์โทรไว้เลย เฮ็ดร้อยต้อนฮับปีหม่มีโปรโมชั่นอย่างแน่อ่ามีแนนอนเนอะสำหรับโปรโมชั่นเฮ็ดร้อยเฮาเนาะมีทุกระดูทุกอ่าทุกช่วงทุกเวลาเลยเนาะก็คือตอนนี้มีอยู่แถมแถมตู้เย็นเนาะลูกค้ารุ่น7.4คิวนอ้อย่อนเนาะอ่าแถมตู้เย็นไปเลยมูลค่าเกือบเกือบ4ล้านเนาะลูกค้าเนาะแถมไปฟรีๆเลยมาซื้อโหลดตอนนี้เนาะ มาช่วงนี้เขาสมารถเลยเนาะจะมีสิทธิ์ในฮับหลายของแถมของเขาต่วงต<อ>ัฮับปีหม่เวล่าบ่วจะซื้อสดซื้อพอร์ตได้แถมทุกคนเลยเนาะลูกค้าอ่านี่ไผสนใจตัวใดตื่นโบเดี๋ยว,ว,วให้อายเพิ่นบอกราคารถคันนี้ราคารถคันนี้ราคาลถคนันนี้เนาะของเขาจะอยู่ราคาอยู่แปดพันห้าเนาะราคาช่วงพิเศษเนาะช่วงโปรโมชั่นถ้าลูกค้ามาซื้อช่วงนี้เขาจะมีส่วนลดให้พิเศษได้สามร้อยดอลลาร์เนาะก็คือส่วนลดสามล้าน ที่เหลืออยู่แต่ราคาอยูแปดพั 8, นสองตัวนี้เนะาะแล้วการจ่ายกันพ่อน,นี่เขาสามารถจ่ายลำต้นได้เลยไปได้ลำต้นตามชุดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าเนาะจ่ายเพียงอยูแปดร้อยกับซาวด์นเนาะและ้วต่อเดือนชึบเพียงเดือนหนึ่งหนึ่งล้านเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบหกเหรียญเนาะต่อเดือนถ้าลูกค้าจ่ายซาวดเซนเนาะออกไปเหลืองออกซื้อลูกค้าได้เลยตัวนี้เนาะจ่ายเพียง 1,640เนาะรัทรกเดือนนึงเพียง1น7เหรียญเนาะ117เหรียญเนาะตัวนี้เาดอกเบี้ยกะต่ำเนาะลูกค้าเนาะดอกเบี้ยกะเริ่มต้นอยู่ที่0.59เปอร์เซ็นต์เนาะลูกค้าผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาพรได้เนาะเอกสารง่ายเนาะอนุมัติไว้มือเดียวกับผุ้นาะลูกค้าเนาะอนุมัติภายในกับมือเดยเนาะของเฮาเจ้าแม่ล่า จ่ายซาวร์เซ็นนี่แมนออกซื้อลูกค้าเองเลยเด้อออกไปเหลืองเลยนอะตัวนี้อ่าขอบใจไอ้ทัศพรเดอรพิืนปากเบื่ไว้เนาะถ้ามีลูกค้าท่านไหนสนใจตัวเติงก็บ,บอกได้เดี๋ยวเขาเพราเขาจะไล์สดมาให้เบิ่งตืมอ่าอยางมบล้เดี๋ยวลูกค้าจะคู่ตัวไหนเนาะติโต่ฮพวกเขาตื่มเนาะตัวออฟชั่นบอกเราจะเป็น ฮมบซูงเบงงคาคมยาคมกว้างเหมือนกับบอกพวกเขาได้เลยเนาะพวกเขาจะอธิบายให้เติมอออยากกกให้งูงีเนาะโซ่บังตาลอดกันเนาะสวยางามเนาะลูกค้าเนาะราคากสะสบายกระเป๋าเนาะว่าจะเป็นตาลอดนี่มันจะออกแบบได้งดงามหลายโปรเจคเตอร์ใส่ตอนกลางคืนกสะสว่างดีเนาะลูกค้า ะออกแบบให้โดดเด่นเลยเนาะตัวนี้ออก็าป็นกระจังอกเป็นนั้นจะออกแบบมาแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยเะ็ให้เบิ่งแล้วจะงามแล้วจะไุ่ป็นหน้าเบื่อเนาะตัวนี้เนาะลูกค้าท่านใดขี้ไปแล้วอาจจะมีพี่น้องพี่ยังมาถามหาเติมอีกมาซื้อ,อยูะไซสเนาะเจ้าอาสวยงามเนาะลูกค้าพอดีพอดีงามเนาะบนใหญ่บนน้อยเนาะลูกค้าสนใจตัวใดสามารถถามเติมได้เนาะมือนี้ พวกเขามาไลฟ์สดอธิบายออปชันของเท拉เอสเนาะเดี๋ยวมาเมื่อหน้าเนาะหรือว่ามือไหนมีโอกาสเนาะพวกเขาจะมาไลฟ์สดรดรุ่นอื่นๆเด้อว่าจะเป็นเฮดร้อยหรือว่ารดเก่งรดอย่างต่างๆเนาะสำหรับมือนี้พวกเขามีเท拉เอสเนาะลูกค้านะสนใจเด้อไอซักดาอ่าไอไอซักดาฝากเบอร์โทรไปเลยเนาะไอเดี๋ยวาทานเขาให้พนักงานติดต่อกลับไปเนาะหรือว่าพวกเขามีเบอร์สายด่วนให้เนาะ โทร,รได้เลยหนึ่งละแปดสามโตเนาะหนะึ่งแปดแปดแปดเนาะอยากได้ดวนบอกอยากได้ไม้นี่เลยโทรไปเลยเนาะ <c oughs> เดี๋ยว,วติโตหาเบอร์พวกเขาตต้มก็ได้เนะาะเดี๋ยวพวกเขาให้ให้เบอร์ติดตหลังไทยเนาะทายไลฟ์ตัวนี้เนาะโอเคบอกเดีย๋ยวทวนราคาอีกบัตรหนึ่งเดี๋ยวเอาทวนราคาอีกบัตรหนึ่งเนะ <c oughs> าะรถคาันนี้เนาะ,ะร,นนะราคาอยู่ 8,500เนาะเรามีโซลูชันให้ช่วงปีใหม่นี้เนาะเหลืออยู่ลดได้3ล้านกีบเนาะเหลือว่า300ดอลลาร์แลวเหลืออยู่แต่8 2 0 0เนาะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันพวกเขาจ่ายเริ่มต้นเป็น10%เซนาะของมูลค่าเหรือว่าลูกคา้าจะได้ไปเหลือเอ,อกซื้อลูกค้าเลยกัเริ่มต้นกับปเซ็ของมูลค่านะเนาะออกไปเหลือเอ,อกซื้อลูกค้าได้เลยตัวน,นี้สำหรับการไล่ซดเนานะพวกเขาก็มีแต่ซัมมี่เนาะ ผู้ใดสนใจตัวใดเพิ่มเติมสามารถฝากบือไว้นอะเดี๋ยวเขาจะให้พนักง,งานติดต่อกลับไปสำหรับเบอนี้ก็มีอย่างหลายก็มีประมาณนี้นาะลูกค้ะเนาะผู้ใดอยากเข้ามาเบอรงรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เนาะมีรถเขามีรถตัวจริงอยู่ที่ศูนย์ก็เราแค่ไ่มงคุเดอรหรือว่าจะไปศูอ์อื่นๆก็ได้เนาะหรือว่าท่านไหนจะเข้ามาศูน่ส่มงคุนเนาะก็สามารถมาได้ตั้งอยู่บ้านไ่มงคุนเมืองสีโคตรต,ตะบองเนะเาะเขาหลงียงจันขั้นว่ามาทางอัน ตลาดอุซี่เนาะหวังว่าทุกท่านจะหู้เนาะมาทางตลาดอุซี่แม่นน่นก่ตลาดอุซี่มาเนาะและะ้วไก่ป้าไก่ปั๊มน้ำมันปตทมาศูนย์เขาจะอยู่เบื้องขวามือเลยเนาะเป็นป้ายสีสมบูเนาะลูกค้าเนาะอ่าคันว่ามาทางอ่าซีแยกทางด่วนก็นจะอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะลูกค้าอ่ามีเอื้อยซุกเนาะเพิ่นถามเป็นเงินกีบถือเท่าใดเพิ่นว่าเป็นเงินกีบกับอ่าแปดสิบแปดสิบสองล้านเนาะเอื้อยซุกเนาะ มีแต่ราคามีแต่แปดสิบสองล้านเลยเด<า>้อช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษราคาสบายกระเป๋าเนานะเอ้ยเนาะอ่าก็มีประมาณนี้เนาะผู้ใดสนใจอย่างเพิ่มเติมก็สามารถโทรสายด่วนได้ที่เบอร์หนะึ่งแปดแปดแปดเนาะหรือว่าจะโทรเข้าตั้งโต๊ะศูนย์ของพวกเฮาศูนย์ไซมงคุนก็นได้กับอยู่ที่เบอร์ศูนยะ์สองหนึ่งหกหนึ่งสองสี่แปดศูนย์เนาะลูกค้าติดต่อได้เลยตัวนี้เจ้าหรือว่าจะติดต่อ <c oughs> พวกเฮาสองคนโดยกรงเลยก็ได้เดี๋ยวพวกเฮาให้ข้อมูลเนาะ เบอร์ของเฮาก็จะเป็น0205666081เนาะหรือว่าเบอร์ไอคอนก็จะมีอยู่020เนาะ97023132เนาะนี่จะเบอร์ติดต่อของพวกเฮาเลยหรือว่าจะฝากเบอร์ปะไว้เนาะให้พนักงานติดต่อกลับก็ได้เนาะหลากหลายสองทางเนาะลูกค้าเนาะกินน้ำมันเอ็กซังบอพคุนถามเมล่ะกินน้ำมันเอ็กซังเด้อจะเป็นจักเอ็กซันเนาะจักจะเป็นจักมิสซูเนาะไอเนาะ จะเป็นจักตัวนี้จะเป็นจัก1,3ันสามเนาะประหยัดน้ำมันนี่ตัวนี้เนาะนั่นละอ่าโอเคเดี๋ยวพวกเขาขอลาจบไลฟ์เพลงเท่านี้กันละกันผู้ดใดสนใจยังเพิ่มเติมเนาะสามารถพิมพ์มาได้เนาะพิมพ์มาได้เรื่อยๆเนาะแอดมินเนาเฮ็ดเวียกอยู่เช้สาสี่โมงเนาะยกเว้นตอนบเ่เฮ็ด <c oughs> <c oughs> เนาะเดนบออ่ามีสวัสดเขตมีโบมีเดอร์้อเดอ เดี๋ยวให้พนักง,งานติดต่อกลับเนาะโดยฝากเบอร์ไว้เนาะโดยฝากเบอร์ไว้อ่เดี๋ยวมื้อนี้พวกเขาสองคนขอตัวขอตัวจบไลฟ์เพลงเท่านี้กันแล้วกันสำหรับมื้อนี้พวกเขาขอก่าบคำว่าขอบใจสบายดี okay.